เอาเฮ็ดหยังคือติดเครื่องตาไว้เนี่ย
จ้า โอ้ย มางามแถพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง
กินบ่ละคำสองคำเหมือน
ผัดบ้าน พี่ชื่อปิ้งไก่ซื้อหยังผัดบ้าน
มีแตะมานบ่จ้ามื้อนี้ เด้อจ้า ทีมงานเก็บเห็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้เก่าผู้เดิมล่ะผู้อ้วนผู้เก่าล่ะ
มาครับกินข้าว
บ้านกินข้าวจะค่ำสองค่ำ <laughs> จักสิมานบ่มานเด้อจ้าไปเบิ่งกัน คนหลายคัก
ท้องฟ้าสดใส มาพี่น้องมาหาเห็ด
พ่อเห็ดหาดครับว่าที่ อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดหาด เห็ดหาดมันที่เป็นสีน้ำ น้ำตาลออกส้มๆจังซี่แหละครับนี่ ข้างหลังมันจะมียางจักหน่อยเนี่ย เบิ่งไกลๆมันสิมียางออกมา อันนี้เอิ้นเห็ดหาดครับ แกงกินได้คือกัน ไปย่างต่อครับ นี่ครับดอกหนึ่ง แวบ ดอกเห็ดไหมพี่น้องคือเป็นงาม เห็ดหน้าแหลกกำลังออกนี่ นี่ครับงามขนาด กำลังงามเลยนี่ พอดีพอดี นี่ครับดอกนึง งามงาม ดอกหนึ่งจะดอกหนึ่งอยู่ในใน แวบนี่
โอ้ยเห็ดดาแดดดอกงาม
งามเด้นี่ สองดอกนี่
โอ้ยสองดอกตัวนี้
อืมดอกหนึ่งน้อย กัด
ตาขวม
<laughs> เห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่งแมวเจียมพุ่น ดอกงามๆพุ่นแหมเอาดอกใดก่อนบ่ ดอกนี้
อืม
นี่
อุ้ยสองดอกสองดอก
สองดอกบ่พ่อโอ้นั่นนั่นดอกนั่นงามแต่ พ่ออันใดก็เอาอันนั้นล่ะไปนำ ผสมปนเปกันไป
ต้องเกิด
พุ่นดอกเทิงๆเห็นบ่ดอกนั่นก็กำลังงามเลย เห็นบ่เนี่ย นี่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  เห็นบ่
แสดงว่าเห็ดดินกำลังเกิดพี่น้อง
เออนี่นี่ดอกนึงจะฟังทางพ่อทางนี้
เห็ดละโงกเบิดแล้วเห็ดดินกำลังเกิด
นี่นี่ เออนั่นโอ้กำลังเกิดต้นนี่ดอนนี่ นี่ให้เบิ่งน้อยๆนี่พี่น้อง
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาใหม่เด้อพี่น้อง
อืมมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเก็บเห็ดดิน
อีหยังขาวๆ
แม่นได้นั่นกี่มันได้นั่น
เห็นแม่เห็ดดินกำลังออก
จิบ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 เอาลูก
เห็ดมันปูได้นี่พี่น้อง เห็ดมันปูกินแซ่บไปเด้ กินได้กินได้ แกงแซ่บ หมดนะสวยงามอลามตา เหลืองอุ้ยหุยอยู่
อ่อนๆ อืมขาใหญ่ สองดอกใหญ่ๆเลย อืมเท่าแล้วจ้ะ
เราได้เฮ็ดสองดอกนึง
จ้ะพี่น้อง
ได้เห็ดหยังคือติดเครื่องตาไว้เนี่ย
จ้า โอ้ย มางามแท้พี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำมันเหลือฟ้าเกิด
เฒ่าแล้วจ้ะดอกนี้ เห็ดแดงจ้า กำลังงามๆเลยจ้า
เฮ็ดบ่ได้กัน
ขี่กระต่าย
เอาขี่กระต่ายเหรอ
เบิ่งขี่กระต่ายนี่ครับพี่น้อง
ได้อยู่จ้าบ่ได้หลาย
เฮ็ดก็บ่ได้หลาย
คนหลาย
อันนี้ก็ท่าได้เลยเนี่ย หัวเขาเขามันในกินพร้อม
บ่หมาน